เทียบสถิติก่อนชกศึกมวยไทย7สีครับวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 เริ่มกันที่คู่เอกเลยนะครับ 126 ปอนด์สิทธิชัยสอเดชพันธ์ให้โอกาสปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์เข้ามาแก้มือที่เวทีมวยช่อง7สีครับตอนก่อนก็ต่อยกันที่ราชดำเนินสิทธิชัยบุกบูสู้ดีเบียดจับตีเข่านะครับส่วนปานเพชรวงนอกได้นะครับวงในก็มีตีเข่าสู้เหมือนกันแต่ส่วนมากจะเล่นเป็นเกมตั้งรับเสียมากกว่าวันนั้นเนี่ยศรีชัยแกเดินเบียดแล้วก็ถูกใจกรรมการแล้วครับดูว่าเป็นฝ่ายที่เปิดเกมก่อนนะแต่ว่าวันนี้ครับผมมองว่าปานเพชรน่าจะมาแก้มือได้แหละครับดูจากรูปทรงแบบนี้นะชอบปานเพชรนะครับถอยหลังตั้งรับดักเสียบก็จริงแต่ว่าน่าจะเก็บประสบการณ์จากไฟท์ที่แล้วที่เคยแพ้มาต้องละเอียดขึ้นหรือว่าต้องขยันขึ้นแค่นั้นเองครับขยันเพิ่มขึ้นแค่กิ๊กเดียวอ่ะก็น่าจะผ่านก็น่าจะเบียดได้แล้วแต่ว่าก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของพละกำลังอย่างที่เห็นนะครับแต่ว่าจริงๆก็ยืนครบ5ยกได้นะเพียงแต่ว่าสิทธิชัยตัวนี้บุกบูสู้ดีเหลือเกินถ้าใครชอบสายบูนะสิทธิชัยไม่ธรรมดาแต่รูปร่างช่วงชกก็ยังอยู่ที่ปานเพชรครับเดี๋ยวเทียบสถิติกันหน่อยนะครับแต่ผมบอกตัวชอบไปแล้วนะคู่นี้ผมชอบปานเพชรนะปานเพชรนะครับอายุ 24 ปีสูง 180 เซนติเมตรครับซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์3ฟอร์มหลังแพ้สิทธิชัยครับแพ้น็อกให้กับอับดัลลาออนดัสชนะน็อกเมซัมอาเลเนียย้อนกลับไปอีกในวันลุมพินีครับแกก็แพ้น็อกให้กับอับดัลลาออนดัสครับชกไว้ล่าสุดเนี่ย 26 พฤษภาคม 2567 กับสิทธิชัยนี่แหละครับส่วนสิทธิชัยสอเดชพันธ์ครับนักชกวัย 19 ปีสูง 173 นักชกจากกันตรังจังหวัดตรัง 3 ฟอร์มหลังของเขาก็เบียดชนะปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ไปแบบสนุกนี่แหละครับก่อนหน้านั้นก็มีชนะเพชรกาลานสิงห์มาวินชนะลูกช้างกระเป๋าลิงถือว่าฟอร์มสดมากๆนะครับถ้าแพ้เนี่ยก็ดูไว้ในรายการวันแชมเปี้ยนชิพหรือว่าวันลุมพินีนะครับแกแพ้น็อกให้กับไข่มุกขาวทอรังมาศครับเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2567 ฟอร์มดีกับฟอร์มสดอะแต่ว่าไฟท์ที่แล้วมันเบียดเบียดกันก็ถ้าตั้งรับจับทางได้ดีจริงๆผมว่าผ่านได้น่าจะแก้มือได้นะน่าจะมีความกระหายในชัยชนะไฟต์นี้น่าจะต้องมานิ่งนะครับแล้วก็เชือดวงในนิ่มๆวงนอกก็ดักเตะสวยๆเก็บอาวุธให้อยู่ครับคู่ต่อมา 112 ปอนด์ครับพระเอกวันลุมพินีมาแล้วครับขุนศึกสอเดชพันธ์เจอกับทางสิงห์ดำยุทธสุราชครับสิงห์ดำเนี่ยตอนนี้ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องนะส่วนขุนศึกก็อยู่ที่สอเดชพันธ์เหมือนเดิมครับใช้คำว่าถ้าใครชอบขุนศึกก็ต้องบู๊ให้รู้เรื่องนักชกจากนาทวีจังหวัดสงขลาวัย 21 ปีสูง 160 เซนติเมตรครับส่วนสิงห์ดำยุทธสุราชเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือที่ถ้าให้เทียบฝีมือเลยคือขุนศึก เป็นรองนะครับในเรื่องของจังหวะดักออกอาวุธวงนอกแต่ถ้าขุนศึกเดินเบียดเบียดเบียดแล้วก็บู๊นะครับก็น่าจะต้องรู้เรื่องกันในตอนนั้นเลยวัดกันที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงก็ต้องมาดูตรงนั้นสิงห์ดำเนี่ยสูง 167 อายุ 20 ปีครับเป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานี 3 ฟอร์มหลังครับแกแพ้แหลมโพสิทธิ์คุณวัฒสันแหมแหลมโพเนี่ยใครจะไปชนะแหลมโพนะจังหวะนี้ชั่วโมงนี้ก่อนหน้านั้นนะครับแกชนะเพชร1เพชรมวยไทยย้อนกลับไปศึกมวยมันวันศุกร์ครับแกไปชกมวยมันวันศุกร์มาแกแพ้จิ๊กซอมานะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปอีกมวยบูบูที่มาเจอแกเนี่ยแกก็ดักอาวุธได้คมนะแกชนะน็อกเพชรนำชัยสุจโต้งปลาจีนนะครับในศึกท่อน้ำไทยทีเคโอเกตเพชรวันที่ 14 มกราคมครับนี่เป็นไฟล์แรกของปี 67 ของเขาโดยรวมโดยสรุปที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าสิงห์ดำก็ไม่ได้กลัวมวยบู๊หรอกนะครับ แล้วก็ขุนศึกเองก็เป็นมวยบู๊ด้วย ดูถ้าจะเป็นรองแล้วสิครับขุนศึกถ้าเป็นแบบนี้ ดูฟอร์มขุนศึกหน่อยนะครับขุนศึกสอเดชพันธ์3ฟอร์มหลังแพ้ทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ในวันลุมพินีก่อนหน้านั้นแกชนะน็อกเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตย้อนกลับไปอีกครับวันลุมพินีแกชนะน็อกยก2เดชภูผาโชตบางแสนฟอร์มในวันไม่ธรรมดาเลยครับถือว่าเป็นพระเอกวันอย่างที่บอกกันคู่นี้ผมชอบมวยรองนะครับผมว่าอยากจะลุ้นให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยดีกว่าสำหรับขุนศึกสอเดชพันธ์นะครับแต่ว่าถ้าตามเชิงนะจริงๆสิงห์ดำก็ยังเป็นต่ออยู่นั่นแหละแต่เกมบุกบูเบียดเบียดต้นๆนะครับขุนศึกสอเดชพันธ์น่าจะสู้ได้เบียดสู้ได้สูสีเลยอย่าเข้าหลวมไปโดนเตะฟรีๆแล้วเหวอก็พอนะครับถ้าไล่นะครับก็อย่าไล่ให้มันแบบ กระตกกระตากมากไปผมเชื่อการแก้เกมของสอเดชพันธ์นะชั่วโมงนี้เขาทำมาดีเลยนะครับดวงค่ายกำลังมาเลยคิดว่าขุนศึกสอเดชพันธ์ครับเป็นรองอาจจะแรกๆเนี่ยถ้าเบียดมา3ยก4ยกไม่ได้เป็นรองแพงนะผมว่ามีสิทธิ์พลิกชนะได้เข้าไปมั่ววงในก็ได้นะครับหรือว่าก็ต้องลองดูลูกเตะขาต่อยหมัดแรงๆของขุนศึกครับเป็นรองแต่ผมชอบผมเชียร์ขุนศึกสอเดชพันธ์นะครับคู่นี้คู่ต่อมา126 ปอนด์นะครับบาซิลเอกเมืองนนท์นักชกวัย19 ปีสูง171จากกระบี่ครับเป็นมวยขวาครบเครื่องดักเตะดักออกอาวุธดีมากๆนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวย IQ คู่นี้อยู่ที่บาซิลเลยส่วนศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วครับนักชกวัย18 ปีสูง168นักชกจากหัวหินนะครับประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นมวยบู๊นะตัวนี้เตะขาต่อยหมัดน่าจะต้องมาเดินบุกเดินเบียดบาซิลบาซิลจะพลิ้วแค่ไหนนะครับเพราะว่าในรายการวันล่าสุดโอ้โหผมก็แตกบาซิลไปเหมือนกันนะครับไปเจอมวยกระดูกเข้าโอ้ไม่ไหวนะฮะตอนนั้นน่าเจอมวยกระดูกครับบาซิลก็แพ้มาเทียบสถิติหน่อยครับไฟล่าสุดของบาซิลแพ้สมานชัยสอสมหมายก่อนหน้านั้นแกชนะชาลีสิงห์มาวินย้อนกลับไปศึกมวยดีวิถีไทยครับปีที่แล้วเลยแกก็ชนะนำทนโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับหลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงจัดจ้านครับสำหรับบาซิลก็ยังดูดีกว่าอยู่นะส่วนสายบู๊อย่างศิลาเพชร3ไฟหลังครับแกแพ้แหลมสิงห์ชนะน็อกอินซีขาวแล้วก็มีแพ้น็อกให้กับชาลีสิงห์มาวินครับมวยที่แพ้ชาลีกับมวยที่ชนะชาลีก็เอามาวัดกันในไฟนี้นะผมดูว่าบาซิลก็ยังได้เปรียบเลยแหละหลักเหลี่ยมชั้นเชิงวงนอกดักเตะป้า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 กินไปเลยนะครับส่วนทางศิลาเพชรวันนี้ต้องแบบเป็นลำหักลำโค่นจริงๆต้องเตะให้เจ็บขาต้องเตะให้ซึมไปเลยถ้าทำไม่ได้ก็เรียบร้อยครับอยู่ที่ว่าจะอาวุธหนักแค่ไหนครับถ้าไม่หนักจริงเนี่ยบาซิลยกบังได้สบายๆอันนี้เรียบร้อยดูบาซิลยังได้เปรียบอยู่นะครับแล้วก็ชอบไปที่บาซิลเอกเมืองนนท์ครับส่วนคู่แรกนะครับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงหรือว่าเจ้าฉัตรชัยน้อยมวยไทย7สีฉัตรชัยน้อยเกียรติเพชรนะแซวเล่นนะครับก็เป็นมวยเจ้าภาพครับฉัตรชัยน้อยแต่ว่า เวลาชกเนี่ยก็อาจจะหายไปบ้างแล้วก็กลับมาบ้างนะครับวนๆเวียนๆไปฉัตรชัยน้อยอายุ19สูง168เป็นคนสงขลาถนัดขวาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรส่วนเพชรแซมสั้นจอพัทยาอายุ17ปีสูง164นักชกจากบุรีรัมย์เป็นมวยต้องบอกว่า แต่ว่าฝีมือก็ได้แต่จริงๆเชิงของแกจะเป็นประเภทถ้าไม่แพ้น็อกก็ชนะน็อกนะชั่วโมงนี้เป็นมวยที่กำลังห้าวกำลังกล้าออกอาวุธนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการบุกบู๊อย่างนี้แต่อาจจะต้องเสริมกระดูกประสบการณ์มากกว่านี้หน่อยซ้อมที่ค่ายมวยจอพัทยากีฬาสยามจังหวัดสุรินทร์นะครับ3ฟอร์มหลังของเพชรแซมสันครับแกชนะน็อกเพชรพิชิตชัยนายกเอท่าสลามก่อนหน้านั้นแกแพ้น็อกให้กับสเตฟานสทเหี่ยวบางแสนย้อนกลับไปอีกครับปลายปีที่แล้วประมาณสัก5พฤศจิกาชกไว้ในศึกมวยไทยเจ็ดสีนี่นะครับแกก็ชนะคะแนนเพชรอดิศักดิ์อริสากุปครับก็เบียดเบียดบู๊สู้กันเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงดีเชียร์ขึ้นนะตัวเนี้ยแต่เมื่อเทียบกับทางคู่ต่อสู้ของเขาแล้วครับ3ฟอร์มหลังครับฉัตรชัยน้อยเนี่ยมีชนะน็อกเพชรเสกสรรเกียรติประภาสส่วนฟอร์มของฉัตรชัยน้อยนะครับคือฉัตรชัยน้อยเนี่ยมันเขาก็อย่างที่บอกเขาหายไปนานนะครับถ้าล่าสุดจริงๆก็ชนะน็อกเพชรเสกสรรเกียรติประภาสนี่แหละอย่างที่เคยบอกกันไว้ถ้าย้อนกลับไปจะมีนู่นนะครับชนะชายใหญ่วอสุขสันต์แพ้ลาวสตาร์เกียรติธงยศนะซึ่งผมมองว่าก็ตรงนั้นมาจะเอามาวัดอะไรไม่ได้แล้วและก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับเพชรแซมสันเชื่อถือได้ในเรื่องของ ร่างกายครับเพราะว่ามีรายการต่อเนื่องส่วนฉัตรชัยน้อยเนี่ยถ้าเทียบฝีมือแกฝีมือดีกว่านะครับหลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงวงนอกอยากจะดูไหมอะนะครับ แบบอยากจะลุ้นฉัตรชัยน้อยไหมผมลุ้นฉัตรชัยน้อยก็แล้วกันนะครับผมดูว่าผมยังไม่ค่อยชอบเพชรแซมสันมากแต่มันลุ้นได้จริงๆนะคู่นี้ผมดูว่าเบียดสูสีเลยถ้าเพชรแซมสันจะมาเดินบี้เดินบุกไปฉัตรชัยน้อยทนไม่ได้เนี่ยก็เตรียมตัวเหมือนกันแต่ว่าถ้าหากฉัตรชัยน้อยเร็วพอน่าจะดักออกอาวุธได้ครับดักเตะนะครับใช้ความเก๋านะนักชกวัย19ปีครับก็19 กับ 17 นะเพชรแซมสันอายุ 17 นะผมคิดว่าฉัตรชัยน้อยเนี่ยน่าจะใช้ความเก๋าเอาตัวรอดได้พวกผมเองก็ยังไม่ชอบเพชรแซมสันมากแม้ว่าแกจะบุกบู๊สู้ดีก็ตามนะครับก็ต้องมารอดูกันครับผมชอบหลักเหลี่ยมฝีมือของฉัตรชัยน้อยนะครับคู่นี้ก็ตามนั้นครับถ้าเป็น2ตัวที่คิดว่าอยากจะลุ้นหนักๆเลยคือขุนศึกและก็ปานเพชรครับ2ตัวเลยที่อยากจะลุ้นมากๆนะครับส่วนคู่อื่นผมมองว่ามันก็ยังเบียดสูสีอยู่หรือว่าใครจะไปชอบสิงห์ดำก็ได้ตรงนั้นผมว่ามันไม่ได้แปลกอะไรแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันครับนี่คือสถิติก่อนชกแล้วก็มุมมองของผมสำหรับมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วชนะ2แพ้2ถือว่าเสมอไปก็ไม่ค่อยดีนะครับแฟนมวยครับกดติดตามนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามเดี๋ยวเจอกันทุกสัปดาห์สรุปผลมวยช่อง7แล้วก็สถิติก่อนชกช่อง7ครับ